ขณะนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จทอดพระเนตรในซุ้มนิทรรศการของกรมชลประทานนะคะ
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเองก็มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมด้วยเช่นกันใช่ไหมคะคุณมุจรินคะ
ค่ะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นที่ลุ่มนะคะ ในพื้นที่อำเภอระแงะบางส่วนแล้วก็ปัญหาน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากว่าระยะหลังนี้ในเรื่องของสภาพป่าไม้นะคะที่ได้ลดลงไปเนี่ยนะคะทำให้เกิดปัญหาน้ำป่าไหลหลากแต่ในส่วนของจังหวัดนราธิวาสเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะคุณสุภาวดีคะได้พยายามที่จะแก้ปัญหาให้แก่พี่น้องประชาชนนะคะโดยการจัดทำระบบการระบายน้ำแล้วก็การขุดลอกค่ะ คลองคูคลองต่างๆนะคะซึ่งได้มีการบูรณาการกันหลายหน่วยงานนะคะหน่วยงานที่เข้ามาทำงานร่วมกันและก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญนั่นก็คือโครงการชลประทานจังหวัดนราธิวาสโครงการชลประทานในหลายๆพื้นที่นะคะของจังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้เพื่อที่จะให้การระบายน้ำ จากคลองชลประทานนะคะ
อันนี้เป็นตัวอย่างของน้ำดิบ
จากแม่น้ำสายหลัก
ที่ได้
ไปสู่ทะเลให้เร็วที่สุดนะคะ
ต้องใช้สารละลายคลอรีนเท่าไหร่แพกเท่าไหร่โพลิเมอร์เท่าไหร่โซดาแอชเท่าไหร่ถึงจะทำให้เกิดการแยกตัวระหว่างตะกอนจนเกิดเป็นน้ำใส เมื่อได้ข้อมูลดังกล่าวนี้จะนำเอาไปออกแบบการออกแบบระบบประปาบาดาล ในการออกแบบระบบประปาบาดาลนั้นก็กำหนดจุดบาดาลอัตราการสูบจากนั้น จะต้องพิจารณาเรื่องของค่าการเป็นสนิม โรงเรียนที่ข้าพเจ้าออกแบบ จะพิจารณาค่าสนิมเพราะค่าการเป็นสนิมเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายของคลอรีนโซดาแอชแพกโพลิเมอร์เพราะฉะนั้นจะต้องออกแบบให้เหมาะกับโรงเรียนเพื่อลดค่าใช้จ่ายกรณีที่ตรวจสอบว่าเป็นน้ำดีเนี่ยน้ำก็จะถูกสูบค่าการสนิมน้อยๆเนี่ยน้ำก็จะถูกเก็บในเก็บถังเก็บน้ำใสเลย แต่ถ้ากรณีที่โรงเรียนน้ำมีปัญหามากๆเนี่ยโรงเรียนพิริยานาวินคลองหินวิทยาจะต้องใช้ชุดจ่ายสารเคมีระบบตกตะกอนเสียก่อน ถึงจะไปเก็บที่ถังเก็บน้ำใสได้ พอเราได้น้ำใสก็จะใช้ชุดปั๊มแรงดัน ดูดสูบน้ำจากถังเก็บน้ำใสมาที่เครื่องกรองน้ำระบบการล้างย้อนซึ่งจะกรองได้ถึง 20-30 ไมครอนจากนั้นน้ำจะสูบส่งไปที่อาคารเรียนโรงอาหารบ้านพัก ซึ่งจะติดเครื่องกรองน้ำระบบ RO ภาษาอังกฤษเรียกว่า Reverse Osmosis ซึ่งจะกรองได้ 0.001 ไมครอนลำดับต่อไปขอพระราชานุญาตแสดงการสาธิต
ค่ะ อันนี้เป็นการสาธิตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาระบบน้ำบาดาลในโรงเรียนนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในโรงเรียนค่ะ
โดยใช้ การจัดทำระบบกรองน้ำเข้ามาใช้เพื่อให้ได้น้ำสะอาด แล้วก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการลดต้นทุนการผลิต
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ ในส่วนของกรมชลประทานเนี่ยนะคะก็ใช้ชื่อนิทรรศการว่าเทิดไท้น้อมใจรัก 58 พรรษา งานเกษตรชลประทานประชาเปี่ยมสุขค่ะ
พี่กล้องนั้นมันไปต่อไม่ได้แล้วจะเอายังไงดี กล้อง กล้องไปต่อไม่ได้แล้ว ช่างเขาเข้ามาทำเราจะทำยังไง
ก็ให้เก็บบรรยากาศรอบๆนะคะตามที่พี่จอยได้บรรยายไป ในนิทรรศการ
พี่ปุ๊กบอกว่าให้เก็บบรรยากาศรอบๆก็ได้ค่ะพี่ปุ๊กจะบรรยายกับพี่จอย
จนลากจนถึง18 11
นอกจากในส่วนนี้แล้วนะคะคุณมุจรินยังมีนิทรรศการของอีกหลายหน่วยงานที่ได้จัดแสดงด้วย
ค่ะ
นะคะ
นะคะ
ในส่วนนี้
ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นซุ้มติดกันนี้นะคะก็จะเป็นสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนราธิวาสนะคะซึ่งใช้ชื่อนิทรรศการว่าปศุสัตว์ตามวิถีพอเพียงค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็สำนักงานประมงจังหวัดนราธิวาสนั้นงานนวัตกรรมด้านประมงเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนตามแนวทางพระราชดำริค่ะสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาสเรื่องยุวเกษตรกรกับเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนราธิวาสเรื่องใต้พระบารมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนราธิวาสกรมวิชาการเกษตร เรื่องวิชาการก้าวไกลพัฒนาเกษตรกรชายแดนใต้สู่อาเซียนค่ะสถานีพัฒนาที่ดินนราธิวาสเรื่องการเรียนรู้พัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงสืบสานตามแนวพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ค่ะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริเรื่องการพัฒนาตามรอยพระราชดำริ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นราธิวาสเรื่องการบัญชีสนองงานโครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสกรมส่งเสริมสหกรณ์สหกรณ์กับการพัฒนาสังคมและการพัฒนาประเทศสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดนราธิวาสเรื่องพัฒนายางพาราสู่ประชาคมอาเซียนสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสเรื่องชีวิตพอเพียงก้าวทันอาเซียน สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เรื่องโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านปิยามุมังค่ะ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เรื่องสร้างดีซ่อมได้ด้วยหัวใจชาวโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสเด็กนราโภชนาการดีด้วยพระบารมี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสเรื่องศูนย์ช่วยเหลือสังคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดนราธิวาสเขต1 58 พรรษาปวงประชาร่มเย็น อาชีวศึกษาเรื่องอาชีวศึกษามุ่งนำอาชีพก้าวสู่อาเซียนนะคะ ในส่วนของเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนั้นนะคะ ได้นำเรื่องที่เป็น เรื่องหลักของจังหวัดของเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะคะ นั่นก็คือเรื่องของศาสนาบำบัดอบรมแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัยของผู้ต้องขังค่ะ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นั้นนะคะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยและกิจกรรมของมหาวิทยาลัยค่ะที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาความยากจนตามแนวทางพระราชดำริค่ะ
และบำรุงรักษาปัตตานี เนื่องจากการใช้น้ำภาคเกษตรเป็นการใช้น้ำซึ่งมีปริมาณมากกว่าทุกภาคด้วยกันกรมชลประทานจึงได้ตั้งสถานีทดลองการใช้น้ำเพื่อศึกษาวิจัยถึงการใช้น้ำของข้าวอย่างละเอียด เพื่อ <coughs> ที่ทอดพระเนตรอยู่นี้ก็คือแบบจำลอง